มีอีกเล่มหนึ่งนะฮะ
เล่มต่อไปเป็นไงฮะ
เล่มเนี้ยผมไม่แน่ใจผมเหมือนกับว่า น่าจะได้ อภินันทนาการมา
จากสำนักพิมพ์วิญญูชนนะฮะ
คือ อย่างนี้ก็เป็น
สำนักพิมพ์วิญญูชนเล่าเราก็เขา tie-in
สำนักพิมพ์ชน ใช่ tie-in
นิดนึงนะฮะ
ด้วยความสมัครใจนะคือจริงๆผมก็สั่งหนังสือที่วิญญูชนบ่อยนะครับแล้วก็แต่ว่าบางครั้งเนี่ย
ครับ
ถ้า
บางเล่มมาไปส่งไปที่บ้าน
ท่านพี่สถาปกรท่านรู้ว่าผมอยากจะได้เนี่ยท่านจะชิงส่งมาให้ผมก่อนนะครับ
ใช่ ครับ
นะหรือมีอะไรใหม่ๆเนี่ยท่านก็จะคอยส่งมาให้ในฐานะที่เราเองก็เป็นหนึ่งในคนที่เคยเขียนหนังสือให้กับสำนักพิมพ์ด้วยแล้วก็เป็นหนังสือที่
ใช่ ใช่ใช่ใช่
สร้างรายจ่ายถล่มทลายนะฮะที่ผมเขียนมา
หนังสือเล่มนี้อยากให้ลองเล่าว่ามันมีความพิเศษยังไงในมุมของอาจารย์จุ
สำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับ 21 นักนิติศาสตร์เยอรมัน
เยอรมันใครเป็นคนเขียนฮะ
นะครับ ศาสตราจารย์ดร.บุญศรี
มีวงอุโคต
มีวงศ์อุโคตนะครับก็ท่านก็เป็นหนึ่ง
ถ้าใครเรียนที่ธรรมศาสตร์ก็จะรู้จักท่าน
ใน generation ของผมเนี่ยท่านก็เป็นหนึ่งใน อาจารย์ที่
นามอุโคตมาก
<laughs> ไปพูดไปท่านเป็นคนใจดีมากนะท่านเป็น
โอ้ย
คือ
ถ้าจะเล่าเรื่องความใจดี ของท่านอาจารย์บุญศรีเนี่ยมีหลายเรื่องมากแต่เรากลัวจะลงลึก
เราเดี๋ยวจะลงลึกเกินไปเดี๋ยวจะกลายเป็นการ
ในแกมนินทาชีวิต
<laughs> ท่านไม่รู้ท่านจะเต็มใจให้พูดถึงหรือเปล่า
เออใช่ใช่ใช่เดี๋ยว PDPA อ่ะ
จริงๆก็
เล่าให้ฟังนิดนึงเล่มนี้
ผมเล่าว่าเล่มนี้นะครับก็คือจะเป็นบรรยากาศของหนังสือซึ่ง ไม่ใช่นิติศาสตร์จ๋า
มันหา ใช่ใช่ผมว่าจริงๆหนังสือแนวเนี้ย ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะส่วนใหญ่นะกฎหมายส่วนใหญ่เวลาสนใจหนังสือกฎหมายส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนังสือแนวคอนเทนต์ตัวย่อหลักกฎหมายหรืออธิบาย
ย่อหลัก คำอธิบายนั่นนู่นนี่
คำอธิบายตัวบทกฎหมายมากกว่าแต่นี่ออกจะเป็นหนังสือเชิงประวัติศาสตร์นะประวัติศาสตร์ที่มันเชื่อมโยงกับนักกฎหมายที่มีอิทธิพลในทางกฎหมาย
จริงๆต้องเล่าความน่ารักของท่านนะครับที่มาของหนังสือเล่มนี้ก็คือว่า คณะนิติเราเนี่ยเวลามีท่านอาจารย์ที่ถึงรอบที่จะ เกษียณอายุนะครับ60ปีหรือ65ปีเราก็จะมีการทำหนังสืออาจารยบูชาใช่ไหมครับ
เราก็จะมีหนังสือใช่ ปกติท่านอาจารย์บุญศรีจะเป็นหนึ่งใน
เราก็จะมีการเขียนบทความนะครับซึ่ง
มือเขียน
แนวทางของท่านอาจารย์บุญศรีนี่คือท่านจะยกเอานักกฎหมายในเยอรมันที่ดูแล้วมีความคล้ายคลึงกับท่านที่
อ่า
เป็นหัวเรื่องของหนังสือ
อยากให้ลองเล่านิดนึงว่าปกติทำไมท่านอาจารย์บุญศรีถึงโยงกับเรื่องเยอรมันนะ
ท่านอาจารย์บุญศรีท่านจบเยอรมันนะท่านเป็นนักกฎหมายมหาชนจาก
ไปเรียนที่ผมเข้าใจว่าที่ไฮเดลแบกนะฮะ
เยอรมัน นะ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจว่า
อืม
เล่มนี้มีประวัติเขียนไหมครับแต่ว่าท่านเป็นนักกฎหมายที่จบจากเยอรมัน นะ
ใช่นะฮะที่ไฮเดรแบกนะฮะ
แล้วก็ นั่นคือความน่ารักหนึ่งของท่านนะคือท่านจะคัดสรรมาแล้วว่า อาจารย์เพื่อนอาจารย์ท่านนี้เกษียณเอ๊ะเพื่อนอาจารย์ท่านนี้มีผลงานที่คล้ายกับนักกฎหมายท่านไหนนะท่านก็จะ
อ่า
ไปหยิบยกประวัติของ นักกฎหมายท่านนั้นมาเขียนไว้ในหนังสือนั่นแหละนะครับทีนี้พอมันผ่านไปสักพักหนึ่งก็
ใช่
เป็นจำนวนที่พอจะรวมเล่มได้ นะครับก็
อุ้ยทั้งหมดนี้เลยนะ21เนี่ยไม่น่าจะครบมั้งท่านน่าจะเขียนใหม่
ประมาณนั้นไปดูนะลองไปดูได้นะมีเข้าใจว่ามีถ้าจะมีเขียนใหม่ก็น่าจะไม่กี่คนนะฮะแต่ว่าท่านจะเขียนในวาระต่างๆนี่แหละเพราะว่าตรงหัวเรื่องแรกแหละนะครับท่าน
อ่า อ่าโอเค
จะโน้ตไว้เลยว่าท่านเขียนให้ใคร
ออตโตเมเยอร์กับอาจารย์วรพจน์อ่า
นะครับนั้นก็เป็นความน่ารักหนึ่งของท่านนะครับแล้วก็ความน่ารักประการที่สองคือเรื่องนี้ผมอ่านแล้วผมก็
เดี๋ยวเป็นผู้ผมเป็นผู้ชูอ่ะ
คือเรื่องนี้เองผมอ่านนะผมอ่านเสร็จแล้ว
พิตี
ผมหลับตาผมจะนึกถึงบรรยากาศตอนเรียนกับท่านในวิชากฎหมายมหาชนก็ดีกฎหมายรัฐธรรมนูญก็ดีคือท่านจะมีเกร็ดเรื่องเล่าพวกนี้เยอะมาก
เกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์
เยอะมาก
การเรียนทุกวิชา
ใช่ครับ
ผมจำได้ของผมเนี่ยเรียนรัฐธรรมนูญก็จะต้องไปริชาร์ดใจสิงห์
คือ โอ้ใช่วีบท
ไม่ใช่ไพโรจน์ใจสิงห์นะฮะริชาร์ดใจสิงห์
ริชาร์ดใจสิงห์ริชาร์ดเดอะไลออนฮาร์ท
ใช่หรือผมเรียนกฎหมายมหาชนทางเศรษฐกิจนะฮะก็จะต้องไปแนวคิดเรื่อง mercantilism เรื่องอดัมสมิธ อะไรอย่างเงี้ยให้เป็นนักคิดปรัชญาเมธีต่าง
นะครับ นั้นถ้าเป็นลูกศิษย์ที่เคยเรียนกับท่านเนี่ยนะครับอ่านเรื่องนี้ก็บรรยากาศ สำหรับผมเองนะมันดึงตัวเองย้อนไปสมัยที่
ๆอ่า
นั่งหลับๆตื่นๆอยู่ในห้องเรียนท่านนะครับแล้วก็เคลิบเคลิ้มไปกับ เรื่องเล่าของท่าน
เคลิบเคลิ้มไปกับน้ำเสียง
เคลิบเคลิ้มจริงๆเคลิบเคลิ้มจริงๆแล้วผมมันก็มีบ้างนะครับบางทีเรียนตอนบ่ายๆแต่ว่า
ก็มีบ้างแต่ว่าเราเคารพท่านได้องค์ความรู้จริงๆ
จริงๆนะนั่นคือ รีมายเราเลยนะครับว่าแหม
ท่านอาจารย์บุญศรีท่านจะมาดูช่วงสุดท้ายของเราอยู่หรือเปล่า
<laughs> ด้วยความเคารพจริงๆครับท่านอาจารย์โอ้โหแหม
จุมพล สุรศักดิ์
อย่างนี้พวกนี้เป็นเรื่องเล่าที่เล่าไปยิ้มไปนะครับเป็นเรื่องเป็นความสุขนะฮะที่แบบก็
ใช่
จริงแล้วดีมากนะครับแล้วนักกฎหมายหลายๆคนเนี่ยนะฮะจะเป็นคนที่เราเห็น reference บ่อยๆในหลายๆวิชานะครับอย่างเช่นว่าซาวินยีนะซาวินยีบางคนผมก็อ่านไม่ออกนี่คนนี้อ่านว่าอะไรนะ
ใช่ ใน ทฤษฎีเรื่องนี้ฮะกฎหมายทรัพย์
Hugo Preuss ถ้ามีคำอ่านภาษาไทยไว้ให้ด้วยนะ
อ๋อโอเค
Hugo Preuss นะครับนั้น
อ่า
บรรยากาศก็จะไม่ใช่ลง ในเนื้อหากฎหมาย
ไม่ใช่เป็นเรื่อง
ไม่มีเรื่องปรัชญายากๆอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าก็จะเป็น
dogmatic มันไม่เชิง dogmatic เนาะ แต่
ประวัติศาสตร์
historical นะฮะ
แล้วในแง่หนึ่งเวลาเราอ่านประวัติของนักกฎหมาย ผู้ยิ่งใหญ่เราเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นแง่มุมนะครับหลายคนก็จะสะท้อนให้เราเห็นว่าเขาก็คนธรรมดาใช่ไหมครับแต่ว่า
เราอาจจะได้ อืม
เขามีทัศนคติบางอย่างมีแรงขับบางอย่างที่ทำให้เขา
อืม
ก้าวขึ้นมาเป็นนักกฎหมายที่
ที่ invent something ใช่
ทั่วโลกจดจำได้ ที่มี impact ต่อสังคมได้ นะครับนั่นก็เป็น
อืม
หนังสือที่แนะนำนะฮะแนะนำว่า อ่านได้นะครับโดยเฉพาะอย่างเช่น บางส่วนก็มีประโยชน์นะครับต่อวิชาเลยนะครับอย่างเช่นว่าถ้าคุณเรียนนิติปรัชญาเนี่ยนะเขาพูดถึงซาวินยี่เนี่ยในเนี้ยก็จะให้แง่มุมแนวคิดนะครับบางอย่างของซาวินยี่
มีซิเซโร่ไหม
ซิเซโรไม่มีซิเซโรเยอรมันที่ไหนแล้วคุณก็ไปเรื่อย
<laughs> อิตาเลียน <laughs> เล่นมุกเล่นมุก
<laughs> ซิเซโรโรมัน
เออ
นะครับนั้น เป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่ดีมากนะที่น่าสนใจแล้วก็อยากให้ได้อ่านกัน เล่มนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนี่ มันให้ภาพว่าสะท้อนกันมากเพราะว่าผมกำลังคิดว่าผมอยากจะสั่งเล่มนี้นะฮะ
อืม แล้วก็
แล้วอยู่ๆก็มี
เล่มนี้ก็มา
<laughs> พัสดุจากวิญญูชน
ต้องขอขอบคุณพี่สถาพรอ
ขอบคุณมาก
อก on air
<laughs> ขอบคุณทั้ง สำนักพิมพ์เลยนะว่าอันนี้ไม่ได้อวยอะไรให้มันดู
ใช่ครับ สำนักพิมพ์วิญญูชน แต่ ชื่นชมนะเพราะว่าเขาอุตส่าห์จัดพิมพ์หนังสือหลายๆเล่มโดยเฉพาะหนังสือในแนวที่เป็นเรื่องประวัติศาสตร์เรื่อง เกี่ยวกับ อัตชีวประวัติของบุรพาจารย์หลายท่านที่มีความสำคัญ
ใช่ครับต้องเป็นหนังสือที่บอกว่ามีประโยชน์แต่ว่าจริงๆแล้วก็
ใช่
อาจจะ ยากที่จะหาคนมาจัดพิมพ์ได้นะสำนักพิมพ์วิญญูชนก็ได้
ใช่ ใช่อันนี้เราถือว่า
ทำหน้าที่ตรงนี้มา
คือโอกาสโฆษณา <laughs> เป็นสปอนเซอร์
เป็นการชื่นชมแล้วกันนะครับเรา
ชื่นชม
ก็ท่านไม่ได้ไม่ใช่
อยากให้ทำสิ่งดีๆเหล่านี้ต่อไปเนาะเป็นกำลังใจ
นะครับก็ นะครับโอเค